กูพิมพ์ผิด
ไอ้นายพินอะไรสวัสดี
นายกินอะไรสักวัน
ไอ้นายมึงลองเปิดกล่องดิเพื่อนมันเปิดได้นะ
มึงมึงมึงวางเป็นบันไดใช่ไหม
ใช่
ได้
กูว่า
ไอ้นายขอไม้หน่อยเพื่อน
นะขอไม้หน่อยลูก
ได้มาดิ สอง
ปุย
สอง stack
ฮะ
นะ
สอง stack เอ้ยไม่ใช่
สิบสองท่อนดิ
เออสิบสองท่อน
สแต็กเลย
หนึ่งหนึ่ง stack มีมีหกมีหกสิบเอ็ดอัน
ใช่หกสิบสี่
หกปี
ดูดู
โชว์เอลตีหน้าแม่ง
ตายหมดท้อง
มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยไอ้นาย
ได้
ร้อย แทงเดี๋ยวกูจะกูฆ่าแมงมุมมาทำเป็นเบ็ดตกปลา
ได้
ได้
ลงถ้ำดีไหมนี่
ผมทำดีไหมนี่
อู้ frame rate drop frame rate drop
จัดการมัน
ไม่แทนมันจะแย่ง
<coughs> ไอ้นายอันนี้เราไม่สามารถตีหน้ากันได้
เหี้ยดวง
สามารถติดหน้า
มึง ไอ้นายตกเหรอ
ในในตกเหรอ
ลวงทำนะมัน
กูโยนของยังชีพลงไป
แทง
กูโยนของที่มึงแล้วแต่
ให้
เออ มีแต่ของเปล่ามาอยู่ในตัวกู ไอ้นี่ ที่แห่งของมันนี่
ทำทางขึ้นให้หน่อยเพื่อนตอนนี้กำลังฟาร์มหินอยู่
ทำทางขึ้นได้หน่อย
ทางขึ้นต้องกระโดดขึ้นมาเอง มึงดูทางขึ้นแล้วมันจะไม่ค่อยใช่เท่าไหร่
ไม่เป็นไรเพื่อน ฟาร์มสักประมาณสามสิบก้อน
ฟังสักประมาณแบบ
โอเค เดี๋ยวค่อยลงลงไปลุยข้างล่างไหมเพื่อน
เดี๋ยวค่อยลงลง ข้างล่างเพื่อน
ข้างล่างเดี๋ยวค่อยลงไปลุย
ข้างล่างเดี๋ยวค่อยลงไป
เดี๋ยวเอาทอสลงมาด้วย
เดี๋ยวเอาซอสลงมาดู
มีแค่ถ่านนะเพื่อน
เก็บผักเลย
อู้ frame rate drop frame rate drop อะไรนี่
ไอ้นายเพื่อนมีไม้ไหม
ได้แค่มี
อะไรอ่ะ
ไม้
ไม้
ไม่มีกูให้มันไปหมดแล้ว
ถ้ำมันโคตรไม่มืดเลยนาย
ถ้ามันโคตรไม่มืดเลยนะ
มึงมึงปรับแสงให้มันอ่อนสุดอะอุณหภูมิอ่อนสุดเหมือนมึงมีท็อตในตัว
<laughs> แต่แต่อันนี้มันก็
ถ้ามืดเกิน
แต่แต่อันนี้มันก็
มืดจริงมึง
อือฮึ แล้วทำไมอยู่ดีโอ้โห อะไรกันนี่ frame rate drop เหลือศูนย์
อันนั้น frame rate drop
อะไร frame rate drop
ทำไมอยู่ดีมัน drop ได้วะ
ไม่รู้ดิ
เข้าใจ
ไม่รู้
กลับบ้านกัน
คืออยู่ดีมันก็
ว่า
drop โดยไม่มีสาเหตุอะ
นายงงหน้านายงง
ในงงได้ไหม
อ่า double kill ด้วย
บ้านขัวข้าว
บ้านหัวข้าว
ว่าว่าน่าจะเป็นเพราะไอ้พวกหญ้านี่หรือเปล่า
น่าจะใช่
มีเยอะ
น่าจะใช่
เราต้องถางอะเพื่อน
หญ้าเยอะ
เราต้องถามมัน
ก็ต้องมีเหล็กเพื่อนเอาน้ำมา อ่าตะ
ใช่ อันนั้นก็เป็นอีกวิธีที่ง่าย
เอออันนั้นก็เป็นอีก
ใช้เกมลูกธนูไว้เพื่อนจ้วงมัน
สเกลทำตกละซี่
สกิลทำสุกรักซี่
ใช่รักษาของ นั่นน่ะ เริ่มเรียนดับแล้วเรือตรงนี้มันเหลือแค่สี่สิบยี่สิบกว่า
อืม ไล่ทุบดอกไม้หน้าบ้านเลยจะได้ไม่แหลก
ในทุกไม้หน้าเพื่อนก็เหล็ก
ตัดตัดไม้ทำลายป่า